สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ถึงคิวของไร่มื้อหน่อแล้วนะคะ มื้อหน่อจะเป็นเจ้าภาพของการปลูกข้าวไร่ค่ะ สำหรับการเป็นเจ้าภาพแต่ละครั้งคือบอกเลยค่ะว่าเหนื่อยสุดๆ เราต้องเตรียมอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหม้อข้าวหม้อแกงถ้วยจานกะละมังนะคะ สำหรับเตรียมไปที่ไร่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการเตรียมห่อข้าวนะคะ ต้องตื่นเช้ามากๆสำหรับห่อข้าว ไร่หนึ่งใช้ห่อข้าวไม่ต่ำกว่า 20 ห่อนะทุกคน อันนี้มื้อหน่อก็เตรียมเป็นห่อเล็กๆค่ะ เหมาะสำหรับกินคนเดียวอิ่มนะคะ เพราะว่าเคยไปหลายไร่แล้วเขาห่อข้าวแบ่งห่อใหญ่มากๆ กินคนเดียวไม่หมดก็ต้องแบ่งกัน บางทีมันก็เปลืองน้ำแกงน้ำพริกนะคะ มันก็เลยทำให้คนที่จะกินต่อน่ะ บางทีเขาก็รังเกียจนะทุกคน เขาก็ไม่อยากกิน ทีนี้มื้อหน่อก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบเป็นห่อเล็กๆสำหรับหนึ่งคนพอกินนะคะ นี่การห่อข้าวแบบนี้ก็จะใช้ทุกไร่เลยนะ ทุกไร่เขาก็จะห่อข้าวด้วยใบตองแบบนี้ค่ะ เราก็เตรียมถ้วยเตรียมช้อนเตรียมซื้ออาหารอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็เหลือแค่ตื่นเช้าขึ้นมาหุงข้าวแล้วก็เตรียมแบกไปที่ไร่ค่ะทุกคน นี่นะคะ ห่อข้าวพอดีเลยค่ะ ห่อเล็กๆหนึ่งคนพอกินนะคะ พอมาถึงไร่ทุกคนเราต้องรีบก่อไฟหุงหาอาหารเลยนะคะ เพราะว่าไร่มื้อหน่อไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ค่ะ คาดว่าปลูกข้าวไม่ถึง 1 ชั่วโมงก็น่าจะเสร็จแล้ว มีคนมาช่วยเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้มื้อหน่อทำเป็น 2 เมนูค่ะทุกคน ก็คือเมนูผักกะหล่ำแล้วก็น้ำพริกอ่อมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูผักวุ้นเส้นของพี่ชอนะคะ พี่ชอเขากินเจค่ะทุกคน เราก็ต้องแยกให้นะคะ พูดยังไม่ทันขาดคำเลย ไร่เสร็จแล้วนะคะทุกคน ขณะนี้ 7 โมงเช้าเอง ยังไม่ถึงไหนเลย อันนี้เป็นพี่เลี้ยงที่วานะคะทุกคน ต้องมีพี่เลี้ยงค่ะ มอมแมมมากๆเลยค่ะ พอเราปลูกข้าวเสร็จนะทุกคน คือแบบเราก็ต้องไอ้นี่ค่ะ บริการน้ำสารพัดอย่างเลยนะทุกคน มีทั้งตั้งแต่น้ำเขียว น้ำแดง น้ำส้ม โค้กนะคะ เหล้า แล้วก็บางไร่ก็มีสาโทด้วย แต่ไร่มื้อหน่อไม่มีนะคะ เราก็ต้องเริ่มบริการกันเลย พอบริการเสร็จก็คือขั้นตอนของการเสิร์ฟอาหารค่ะ มีบางคนเขาก็บริการตัวเอง เนื่องจากยังเช้าอยู่นะทุกคน เขาเพิ่งกินข้าวเช้าเสร็จ อันนี้แค่ 7 โมงกว่าๆนิดหน่อยเอง เขาก็เลยยังไม่ค่อยหิวข้าวกันนะคะ มื้อหน่อก็เลยบอกเขาว่ากินเลย กินแบบกินแกงเปล่าๆก็ได้ กินผักวุ้นเส้นเปล่าๆก็ได้อย่างเนี้ยค่ะ เขาก็เลยแบบ เออ ไหนๆก็เสร็จแล้วนะคะ ก็เลยลองบ้าง บางคนก็มีการห่อกลับบ้านนะทุกคน เพราะว่ามันเช้าจริงๆค่ะ ห่อกลับบ้าน กลับไปกินกับลูก กลับไปกินกับครอบครัวนะคะ ซึ่งมันก็ใกล้บ้านด้วย ใส่ถ้วยใส่จานถือกลับไปค่ะ สำหรับการกินข้าวไร่นะทุกคน ก็คือจะตักแกงรวมนะคะ ก็คือหนึ่งวงก็จะมีแกงหนึ่งถ้วย พริกหนึ่งถ้วย แล้วก็นั่งกินรวมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาน้ำพริกอ่อมของมื้อหน่อค่ะ ไปซื้อหมูซื้อพริกแกง อันนี้ก็ผักกะหล่ำนะคะ ที่เป็นสีนี้เพราะว่ามื้อหน่อใส่เลือดหมูลงไปด้วยนะ เราก็บริการไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าบางคนเขาก็ห่อกลับบ้านนะคะ กินเสร็จก็ถือถ้วยถือจานกลับบ้านไป ตอนเย็นเขาก็จะเอามาคืนนะคะ
กินเยอะๆ นะ แกงในหม้อยังมีอยู่นะ อร่อยไหมคะลูก เผ็ดเหรอคะ ไม่เผ็ดนะ แม่ใส่พริกให้น้อยเดียว โดนน้ำเขียวน้ำแดงในกระเป๋าน่ะลูก รินเข้าไป บริการเพื่อนให้เต็มที่เลย โอเคนะ ช่วย <laughs> นางโคนโอเคหรือปีดอนเนี่ยเจ้าน่ะ เออ อยู่ ถ้าก็จะบอกให้ดอกซอปี้เนาะ เดี๋ยวห่อแกงไปให้เพื่อนดอกด้วยนะ เพื่อนดอกไม่สบาย ในกระท่อมก็จะมีแต่ผู้อาวุโสนะคะ ค่ะ แค่อยู่ตัว นี่ทุกคน
พอกลับมาถึงบ้านนะคะทุกคน น้ำพริกอ่อมของเรานะคะ ก็เหลือเยอะมากๆ เลย ทีนี้มื้อหน่อก็จะห่อให้สำหรับคนที่เขาไม่ได้มาไร่มื้อหน่อนะคะ ก็คือจะเป็นพี่หมูโบย วันนี้พี่หมูโบยไม่ได้มานะคะ ส่งตัวแทนสามีมาค่ะ แล้วก็จะเป็นแม่ของเพื่อนเมยนะคะ มื้อหน่อก็จะห่อไปให้ด้วย เพราะว่าไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ แม่เพื่อนเมยไม่ค่อยกินเผ็ดนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่ลงไปเลย ภารกิจสุดท้ายนะคะทุกคน ก็คือจะเป็นการล้างถ้วยล้างจาน ล้างหม้อ ล้างขวดน้ำต่างๆ นะคะ แก้วน้ำค่ะ เราก็จะล้างให้เสร็จให้สะอาด แล้วก็ตากแห้งไว้นะคะ พอมันแห้งแล้วเราก็เอากลับเข้าที่ค่ะ ก็คือเก็บไว้ ปกติบ้านเราก็ไม่ได้ใช้ถ้วยจานเยอะขนาดนี้นะคะ เอาออกมาทีก็จะเป็นพวกใช้ในงานต่างๆ ค่ะ พอล้างเสร็จก็จะคว่ำไว้นะคะ อันนี้คือไม่ใช่ภารกิจของไร่แล้วนะคะ คือเป็นภารกิจของมนุษย์แม่ค่ะทุกคน อันนี้เป็นภารกิจสุดท้ายจริงๆ ค่ะ อาบน้ำให้ลินน้อยเสร็จก็คือจะพาเข้านอนแล้วนะคะ รู้สึกว่าวันนี้เข้าไปในไร่แล้วก็มอมแมมมากๆ เลยค่ะ เราก็จะอาบน้ำให้ลูกก่อนนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามเลย ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มื้อหน่อด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ